หนึ่งในความกลัวของการฉีดโบท็อกซ์ริ้วรอยก็คือหนังตาตก บางคนฉีดไปแล้วหนังตาตกแทบจะปิดลงมาเลย กลัวว่ามันจะเป็นถาวรหรือเปล่า สวัสดีค่ะ หมอมิวแพทย์ประจำพัชชาคลินิกค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอจะมาอธิบายข้อสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างค่ะว่าทำไมเราถึงฉีดโบท็อกซ์ไปแล้วเนี่ยหนังตาถึงตก แล้วถ้ามันตกแล้วเนี่ยมีวิธีในการแก้ไขไหม หรือว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไปแล้วเนี่ยจะเป็นถาวรหรือเปล่า หรือต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะกลับคืนสู่สภาวะปกติค่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ บอกก่อนเลยว่าอาการหนังตาตกหลังจากการฉีดโบท็อกซ์ไม่ใช่เรื่องปกติค่ะ เราไม่ควรเจอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าฉีดไปแล้วเนี่ยเห็นผลลัพธ์ที่ดีอาการหนังตาตกก็จะไม่เกิดขึ้นดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ถ้าถามว่าการฉีดโบท็อกซ์แล้วหนังตาตกเนี่ยคืออะไร หมอขอแยกออกเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆเลยนะสำหรับการฉีดโบท็อกซ์แล้วหนังตาตก อันแรกนะคะ เกิดจากการฉีดโบท็อกซ์จากกล้ามเนื้อที่เปิดตา และอีกอันนึงนะคะ เกิดจากการฉีดโบท็อกซ์จากกล้ามเนื้อที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเปิดตา งงใช่ไหมว่าคืออะไร เดี๋ยวระบุให้ฟังทีละหัวข้อค่ะ อย่างแรกก่อนเลย การฉีดโบท็อกซ์ไปโดนกล้ามเนื้อที่เปิดตา กล้ามเนื้อนี้ก็คืออยู่ตรงหนังตาแล้วนี่แหละค่ะ หลายคนอาจจะงงว่าใครมันจะฉีดโบท็อกซ์ไปตรงหนังตา ใช่ มันไม่มีใครฉีดไปหรอก แต่ยาเนี่ยมีการกระจายไปโดนกล้ามเนื้อที่เปิดตาตรงบริเวณหนังตาตรงนี้ กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ชื่อว่า Levator Palpebrae Superioris ค่ะ ชื่ออาจจะฟังแล้วดูยากไม่ต้องจำค่ะ มันคือกล้ามเนื้อในการเปิดตาเราขึ้นเหมือนเราลืมตาขึ้นมาแบบนี้ ถ้าโบท็อกซ์ไปโดนกล้ามเนื้อนี้ทำงานลดลงค่ะทำให้ตาคนไข้จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างนี้คือข้างที่โดนนะ ข้างหนึ่งอ่ะจะเปิดตาแล้วโตขึ้นมากๆ แต่ข้างเนี้ยจะลืมตาไม่ขึ้นในลักษณะแบบนี้ค่ะสำหรับอันที่สองนะคะ ไม่ได้โดนกล้ามเนื้อที่เปิดตาหรือว่าลืมตาขึ้น อ้าวแล้วมันจะเกี่ยวยังไง ทุกคนลองสังเกตสิว่าเวลาที่เราทำแบบนี้เลิกคิ้วขึ้นมาตาเราโตขึ้นเห็นไหมเวลาหมอเลิกคิ้วตาหมอโตขึ้นเยอะมาก ดังนั้นคนไข้กลุ่มที่ไปฉีดโบท็อกซ์ตรงหน้าผากแล้วตึงมากจนเกินไปทำให้กล้ามเนื้อหน้าผากเนี่ยทำงานได้ลดลงค่ะ การเลิกคิ้วก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเพราะมันแน่นมันตึงไปหมด ตาคนไข้ก็จะโดนกดลงมาแบบนี้ ก็เหมือนกับว่าตาตก แต่จริงๆหนังตาเรายังสามารถที่จะลืมตาได้ปกติ เพียงแค่มันหนักลงมาเฉยๆสำหรับการฉีดโบท็อกซ์แล้วเกิดหนังตาตกนะคะ สาเหตุเนี่ยหมอรวบรวมมาให้ทั้งหมดสี่ข้อเน้นๆเลยค่ะอันที่หนึ่งนะคะ เกิดจากความผิดพลาดของแพทย์เองนี่แหละค่ะ เทคนิคการฉีดที่ไม่ถูกต้องฉีดผิดตำแหน่ง เมื่อกี้หมอแยกใช่ไหมว่ามันไปโดนกล้ามเนื้อที่เปิดตา กลับที่ไม่ได้โดนกล้ามเนื้อเปิดตา แต่ว่าฉีดเยอะจนเกินไป การฉีดเทคนิคที่ผิดอาจจะทำให้ตัวยาเนี่ยไหลลงไปโดนกล้ามเนื้อที่เราไม่ได้อยากได้คือกล้ามเนื้อในการลืมตาขึ้น ก็จะส่งผลให้คนไข้เนี่ยมีหนังตาที่ตกได้ หรือว่าฉีดผิดตำแหน่งจำนวนยูนิตที่ใช้ไม่ได้เหมาะสมกับปัญหากล้ามเนื้อของคนไข้ฉีดเยอะเกินไป ตึงเกินไป อาจจะทำให้ตาเนี่ยหนักลงมาเพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าผากเนี่ยโดนบล็อกไปเต็มที่เกินไป อาการแบบนี้นะหมอบอกเลยว่าจะเกิดได้เยอะมากๆเลยนะคะ ในคนไข้ที่มีอายุมากๆค่ะ คนไข้ที่มีอายุเยอะแล้วลองสังเกตตาตัวเองนะคะ แค่ลำพังเราลืมตาปกติให้กับกระจก เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงนี้ดูย่นขึ้นมา เพราะว่าเรากำลังใช้กล้ามเนื้อหน้าผากในการลืมตาอยู่ แล้วถ้ายิ่งเรานะคะ ไปบล็อกกล้ามเนื้อหน้าผากให้ทำงานลดลงไปอีก ตาเราก็จะหนักแล้วก็ตกลงมา เพราะฉะนั้นนะคะ การฉีดโบท็อกซ์ริ้วรอย key หนึ่งที่สำคัญมากๆเลย เราอยากจะได้ตึง เราอยากจะได้ธรรมชาติ หรือเรากลัวว่าคิ้วเราจะตกลงมา เรากลัวว่าตาเราจะตกลงมา ควรแจ้งแพทย์ก่อนทุกครั้งที่จะทำการฉีด เพื่อที่แพทย์นะคะจะได้ทราบวัตถุประสงค์ของการฉีดของเรา และความต้องการของเรา และอาจจะมีความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ สาเหตุที่สองนะคะโบท็อกซ์ตัวนั้นเนี่ยมีการกระจายตัวของตัวยาที่มากจนเกินไป พอหมอใช้คำว่าโบท็อกซ์ตัวนั้น หลายคนอาจจะงงว่าอ้าวเราต้องเป็นยี่ห้อไหน มีบางยี่ห้อหรือเปล่าที่ควรหลีกเลี่ยงจริงมันไม่ใช่ค่ะ ทุกๆยี่ห้อนะคะ มีการกระจายตัวที่เหมาะสมอยู่แล้ว แต่ถ้าใครเคยไปฉีดโบท็อกซ์แล้วเคยเห็นกล่องโบท็อกซ์หรือว่าขวดโบท็อกซ์เนี่ยเขาจะมาในรูปแบบที่เป็นผงยา เราจะต้องผสมน้ำเกลือเข้าไปค่ะ ซึ่งโดสของน้ำเกลือที่เราใช้เนี่ยมีโดสที่มาตรฐานอยู่แล้วว่ายกตัวอย่างนะคะ ในโบท็อกซ์หนึ่งร้อย unit เราจะผสมน้ำเกลือเข้าไป สองจุดห้า ซีซี โบท็อกซ์ก็จะมีการกระจายตัวของตัวยาที่เหมาะสม คุณหมอเขาจะทราบดีค่ะว่าในแต่ละยี่ห้อเนี่ยยี่ห้อไหนกระจายตัวได้คงที่ ยี่ห้อไหนกระจายตัวได้มากกว่ายี่ห้ออื่น เราก็จะมีจุดตำแหน่งของการฉีดที่แตกต่างกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในโบท็อกซ์ขวดนั้นนะคะ มีการใส่น้ำเกลือที่เยอะขึ้น ดังนั้นการกระจายตัวของตัวยาก็จะมากขึ้น ก็จะมีคำถามใช่ไหมว่า อ้าวแล้วจะใส่น้ำเกลือเยอะทำไมล่ะ หมอเขาคงไม่อยากให้เกิดหรอกถูกต้องค่ะหมอไม่อยากให้เกิดหรอก แต่มันมีจริงๆนะคะ ในคลินิกบางที่อาจจะอยู่ในโปรที่ขายมันเหมาบริเวณมีการ sharing ของขวดนึงฉีดกันหลายๆคน ถ้าเขามีการผสมน้ำเกลือที่มากขึ้น เอาตรงๆเลยคลินิกก็จะได้กำไรมากขึ้น ซึ่งมันเป็นสิ่งไม่ดีแล้วก็ไม่ควรทำดังนั้นนะคะสำหรับหมอหมอรู้สึกว่าถ้าจะเลือกไปฉีดโบท็อกซ์หนึ่งคือ เราต้องเชื่อมั่นในคลินิกมากๆว่าตัวยาที่เราฉีดเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเป็นของแท้ แต่การผสมตัวยาเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่า เพราะว่าถ้ายากระจายเยอะจนเกินไปอาจจะเกิดปัญหาหนังตาตกตามมาได้ค่ะ สามนะคะมาที่ตัวยาค่ะ ตัวยาของโบท็อกซ์เนี่ยไม่ได้มาตรฐาน ไม่ได้มาตรฐานหมายถึงว่าเราอาจจะพลาด เราคงไม่อยากได้สิ่งที่ไม่ได้มาตรฐานเข้าหน้าเราหรอก เราอาจจะพลาดไปฉีดโดนโบท็อกซ์ปลอม โบท็อกซ์หิ้ว โบท็อกซ์ที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันอาจจะมีการกระจายตัวของตัวยาที่ไม่ได้คงที่หรือว่าแม่นยำตามยี่ห้อของเขาปกติ เพราะฉะนั้นอาจจะไกด์ให้ได้นิดนึงแค่ว่าต้องเลือกดีๆค่ะ เราอาจจะรู้สึกว่าหัตถการการทำโบท็อกซ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ง่าย ราคาไม่ได้สูงทำแป๊บเดียวก็เสร็จไม่ได้มีการบวมหลังทำอะไรมากมาย แต่เราก็ยังคงต้องเลือกคลินิกที่ได้มาตรฐาน ใช้ยาที่ได้มาตรฐาน สามารถตรวจเช็คตัวยาได้นะคะ ว่าตัวยาเนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่า เราก็จะได้มั่นใจได้เปราะหนึ่งแล้วค่ะว่าโอเค ฉันก็ถือว่าอันเนี้ยผ่านและใช้ตัวยาที่ได้มาตรฐานค่ะสาเหตุที่สี่นะคะ อันนี้เป็นสาเหตุสุดท้ายแล้วค่ะ การดูแลหลังจากการฉีดโบท็อกซ์คือสิ่งที่สำคัญมากๆ ต่อให้หมอพยายามฉีดโบท็อกซ์ให้เหมาะสม กระจายจุดตัวยาตามปัญหาที่เรามีอย่างเป๊ะและแม่นยำขนาดไหน ถ้าสมมติว่าคนไข้กลับบ้านไปเนี่ย ไปกดไปนวดตรงบริเวณที่ฉีดในช่วงหลังฉีดประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ จะทำให้ตัวยาของโบท็อกซ์เนี่ยกระจายไปกล้ามเนื้ออื่นได้ อย่างที่เราไม่คิดถึงได้ บางทีตัวยาของการฉีดริ้วรอยใช่ไหมคะ เราจะเห็นตุ่มยาอยู่แค่ประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่พอหลังจากนั้นไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกเลยว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับหน้าเราเลย หน้าเราดูเรียบปกติไม่ได้ดูบวมเลย แต่จุดหนึ่งที่คนชอบพลาดอ่ะคือบริเวณหว่างคิ้ว การกระจายตัวของตัวยาตรงบริเวณหว่างคิ้ว ถ้าเรามีการกดนวดตรงหว่างคิ้ว จะทำให้ตัวยาเนี่ยไหลลงมาตรงกล้ามเนื้อเปิดตาเราได้นะคะ ก็จะทำให้ตาเนี่ยตกลงมาได้ แม้ว่าฉีดได้ดีแค่ไหนก็ตาม และอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังมากก็คือช่วงบริเวณหางตาตรงนี้ค่ะ บางทีเราไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่เราเผลออะมาเผลอแบบปวดหัวอยู่ นวดขมับไปเรื่อยๆ เพิ่งฉีดโบท็อกซ์มาสามวัน นั่งนวดขมับเพราะว่าปวดหัว กลายเป็นว่าเรากำลังนวดตัวยาโบท็อกซ์อยู่ ตัวยานั้นก็กระจายไปกล้ามเนื้อเปิดตาก็ทำให้ตาตกได้นะคะ ดังนั้นการดูแลหลังจากการฉีดโบท็อกซ์เพื่อป้องกันไม่ให้หนังตาตกเนี่ยคือ key สำคัญอย่างหนึ่งมากๆ คืออย่าไปกด อย่าไปนวดตรงบริเวณที่ฉีดโดยเฉลี่ยประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ เมื่อเราเริ่มรู้สึกตัวได้ค่ะว่าหนังตาเราตกลงมา ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ key สำคัญมากๆของการแก้ไขคือยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี แจ้งแพทย์ผู้ทำการฉีดโดยทันทีค่ะ และจะมีการประเมินว่าการที่หนังตาตกนั้นเป็นหนังตาตกที่เกิดจากกล้ามเนื้อเปิดตา หรือว่ากล้ามเนื้ออื่นๆ มันก็จะมีวิธีในการแก้ไขที่ต่างกัน ทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นจากกล้ามเนื้ออื่นๆ เช่นกล้ามเนื้อตรงหน้าผากง่ายๆเลยค่ะ ไปทำให้การฉีดโบท็อกซ์ตรงบริเวณหน้าผากส่วนล่างเนี่ยเห็นผลให้มันลดลงทำให้ตัวยาตรงนี้สลายไปได้ไวขึ้น มันคือการประคบอุ่นหรือว่าทำ อาร์ เอฟ แต่ว่าการประคบอุ่นหรือว่า อาร์ เอฟ อ่ะจะมีผลกับโบท็อกซ์หลังจากฉีดแค่ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์นะ เพราะฉะนั้นหมอบอกแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเรารู้สึกว่าหนังตาตกลงมาเนี่ยให้รีบแจ้งแพทย์ทันที การแก้ไขได้ทันเนี่ยมันจะทำให้เรากลับคืนสู่สภาวะปกติได้ไวค่ะ แต่ถ้าตัวยานั้นเนี่ยไปโดนกล้ามเนื้อในการเปิดตา มันจะมีตัวหนึ่งคอยช่วยอยู่เหมือนกันค่ะ มันจะเป็นยาหยอดตาที่ทำให้ตาคนไข้เนี่ยดูเปิดได้มากขึ้น แต่เขาไม่ได้ทำให้ตัวยาโบท็อกซ์สลายไปได้ไวขึ้นนะคะ ตัวยาเนี่ยแต่ไปทำให้กล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่ง กล้ามเนื้อมัดนี้ชื่อว่า Muller Muscle ค่ะทำให้เขาทำงานได้มากขึ้น คนไข้จะรู้สึกว่าเมื่อหยอดตาไปแล้ว ตาดูมีกำลังในการเปิดและลืมตาได้มากขึ้น และทำร่วมกับการประคบอุ่น ประคบร้อน หรือว่าการทำ อาร์ เอฟ ก็จะกลับมาได้ไวขึ้น แต่ถ้าเราเนี่ยไม่ได้แจ้งคุณหมอ ไม่ได้บอกคุณหมอ ไม่ได้ทำการรักษาอะไรเลย แต่ผ่านมาแล้วเป็นเดือน ถามว่าทำยังไงดี ทำยังไงได้บ้าง การประคบอุ่นจริงๆก็ ช่วยได้นิดนึงละค่ะ อาจจะไม่ได้ช่วยได้เยอะเท่าตอนแรก แต่เมื่อโบท็อกซ์หมดฤทธิ์แล้วมันเป็นการออกฤทธิ์แค่ชั่วคราวถูกไหมคะ พอมันหมดฤทธิ์สักประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์เนี่ย เดี๋ยวตาเราก็จะกลับมาเปิดและลืมตาได้ปกติเอง แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสังเกตอาการตัวเอง และรีบไปพบแพทย์มันก็จะกลับมาได้ไวกว่าค่ะ โดยสรุปนะคะ อาการหนังตาตกหลังจากการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งปกติที่จะเกิดขึ้นและไม่ควรที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมาแยกค่ะว่ามันเกิดจากอะไร เป็นจากกล้ามเนื้อในการลืมตาหรือเปล่า หรือว่าเป็นจากกล้ามเนื้ออื่นๆ การแก้ไขก็จะแตกต่างกันสำหรับการแก้ไขหรือการรักษาให้มันกลับมาสู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้นเนี่ย คีย์สำคัญของการรักษานะคะ ถ้าเรารู้ตัวเมื่อไหร่ว่าหนังตาเราตก ให้แจ้งแพทย์ได้ไวที่สุดยิ่งดีมากๆค่ะ เราจะไล่รีบทำการรักษาทำให้ตัวยาโบท็อกซ์เนี่ยสลายไปได้ไว ตาเราก็จะได้กลับมาลืมตาได้ดูปกติ หรือว่าเปิดตาได้ปกติค่ะและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปความรู้ดีๆที่หมอตั้งใจจะมาสรุปให้กับคนไข้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์สำหรับคนไข้ท่านไหนหมอก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะรบกวนกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปถัดๆไปค่ะ